คน minigun
มินิลิงได้ไหม
เกมนี้มันเรียกว่า minigun ไง
แตก
เจอแล้วเจอตายหนึ่งตายหนึ่งอุ้ย frame rate ตกวะนู่นนู่น
ตายสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว ถอยก่อนถอยก่อนแป๊บนึงได้ยินเสียงวะพี่วอด
ตายสามหมดแล้ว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 
พี่วอดได้ยินเสียงวะแป๊บ
แล้วแล้ว
ไม่ได้ยิน
นึงนะพี่วอดกันกันหลังผมแล้ว
บอสบอสมันนำอยู่ไหม
แมว
แป๊บนึงนะ โอ้ย frame rate ตกไอ้เหี้ยเหลือหนึ่ง
รอรอ
อืม โอ้มันยิงแม่นบอกว่า
เนี่ยได้ยินเสียงปะ
ใครมันโลวะเนี่ยกดไอ้เก่งกดคิวไว้ กดคิวกำแพงก็ไอ้เก่งไม่ใช่ไอ้เก่งไอ้แบงค์ <laughs> โอ้โหกินขนมเฉย
แหมปะ ก็มันชื่อเคนำหน้าเราเหอะเรียกมันเก่ง
เคแบงค์ไอ้สัตว์
ตรงนี้ไม่ต้อง minigun แล้วก็ได้ ใช้ปืนกลธรรมดาก็ได้เอ้ยได้ไหมนะบอส อันนึงใช้ minigun
ปืนคายโยยิงแม่งเลย
บอสบอส เคตาย
แตกแตกแตก ผมไปขวานะใครไป
มันจะมีมันจะมีถังระเบิดป่ะพี่บอส
ใช่ใช่
ใช่มีมีถังถัง supply เดี๋ยวผมไปซ้ายใครก็ได้มาซ้ายผมเอ้ยไปผมเฮ้ยผมไปขวาผู้ผิด
ผมไปขวา ไม่เอาผมอยากไปขวา
ไม่คนผมผมเป็นหัวห้องไงผมซื้อเลือดได้ครึ่งหลอดครึ่งหลอดไงผมว่าไป
ซ้ายก็ได้วะ
คนไปคนเป็นหัวห้องไปขวา ดีกว่าแล้วอีกคนหนึ่งมา เดี๋ยว
พี่บอสมากับพี่แล้ว
เออ
โอเคยิงเรียบร้อย
ผมตาย
ใครมาผมอะ แบงค์เหรอ ระวังนะ แบงค์ต้องคุ้มกันผมด้วยนะ
ระวังเด้อหลังมา
โอเคพี่บอส
เออ
ไม่ไม่ให้แบงค์ดู
ไม่ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
อ๋อ
เคลียร์หลังเรียบร้อยอ่ะ
ไม่อยู่ไหนวะมองไม่เห็น
มันเกิดเรื่อยๆ หลังมันเกิดเรื่อยๆ
รอยิงอะครับอยากรอยิงดีกว่า
ใจเย็นใจเย็น
เออหลังเธอเรื่อยๆใช่ชิบหายเกือบแล้ว
โอ้ย back up ไม่ได้ back up ไม่ได้
เออเฮ้ยแบงค์แบงค์แบงค์
หลังมาหลังมาหลังมาน้องหลังมาดูหลังให้พี่ด้วย
แล้วหน้าก็มา
โอเคพี่โอเคพี่
เหี้ยเกือบตายแดงแดงเลยเนี่ย แป๊บนึงปั๊มก่อน
โอ้ยพี่วอสแล้วนะพี่วอสผมปั๊มก่อนแล้วนะพี่
เอ็งเคลียร์หลังไปเลยแล้วเอ็งก็ตามประกบพี่เลย
โอ้ยเหี้ย โอเคตายหลังตายหลังตาย
ได้พี่ได้ได้
หลังมันมาโคตรไวเลยผมยิงไปตัวหนึ่งแล้วนะ
แบงค์หน้า
เดี๋ยวปล่อยหัวปีไปก่อนแล้วกัน
ทางนู้นเสร็จยังผมดันมาถึงนี่แล้วนะ
แบงค์ระวังแบงค์ระวัง แป๊บนึงยังเลย
เดี๋ยวรอไปช่วยขวา
โอเคตาย
ผมระเบิดหมดแล้วนะเหลือฝั่งคุณฝั่งเดียวรอรอรอตรงนี้แหละ
อุ้ยอุ้ย
โอเค
หลังไม่มีพี่วอสหลังไม่มี
ผมว่าหลังมา
มีมีมี
แบงค์ระวังแบงค์ระวัง
เอ็งมานี่เอ็งมานี่เอ็งมานี่
โอ้ย
แต่ที่จะมีคนเป็นเงาเรา
นายนายมาหาพี่นายเออรอรอถือปืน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 
เจอแล้วพี่ขอปั๊มยาง
ฝั่งนู้นยิงแต่ก็นอนให้ด้วยเด้อฝั่งผมยิงไม่ได้
ไอ้ฝั่งนั้นน่ะยิงได้ผมรู้มุมยิงด้วยแต่ฝั่งเนี้ยผมไม่รู้มุมยิง
เอาสลับฝั่งกันไหมล่ะ
ไม่แต่ผมคือผมอะคือฝั่งถ้าเป็นหัวห้องอะเรื่องมันฟื้นครึ่งหลอดไงมาฝั่งนี้มันจะง่าย
ผมไม่เห็น Juggernaut พี่วอส
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่เกิดใจเย็น
แป๊บนึง
แตกแตก
แบงค์อ๋อแบงค์ซื้อเลือดใช่ไหม
เฮ้ย แป๊บนึงนะพี่วอสขอปั๊มก่อน
โอ้ยโอ้ยรอจังกระดอนยิงกูไอ้เหี้ยแป๊บนึง
ปั๊มก่อนปั๊มก่อนพี่
แป๊บนึงแป๊บนึงนะใจเย็นฝั่งนู้นผมเห็นจังกระนอนแล้วใจเย็นนะ ขอรีเลือดก่อน
ล่วงแล้ว
เฮ้ยพี่วอส frame rate ผมตกอีกแล้วพี่แป๊บนึงนะ
เออไม่เป็นไร
พี่พี่พี่เอ้ยพี่จะก็นอนมาแล้วพี่จะก็นอนมาแล้ว
เออยิงอยู่ยิงอยู่ ตายตาย อีก ตัวไปไหนวะ
frame rate ผมตกนะ frame rate ผมตกนะ frame rate ผมตกผมทำอะไรไม่ได้เลยพี่
แป๊บนึงแป๊บนึงยิงกันนอนดู
ตัวยิงอีก ตายตายตายยังรอตาย
แป๊บนึงพี่วอส
เคลียร์เคลียร์
frame ไอ้เหี้ยคอมมันร้อนมากเลยอ่ะ
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยพี่เคลียร์แล้ว
ระวังระวังระวัง
frame rate มันตกอ่ะ
วิ่งมาวิ่งมา
ตรงตรงนั้นมีตัวหนึ่ง
ได้ได้พี่
เห็นป่ะวงแดงมีวงแดงตัวหนึ่งระวังระวัง
ตาย มีเหรอผมไม่เห็น
ใครได้นำหน่อย
ผมไม่เห็นนะผมนำให้ ไอสัตว์รู้จักรู้จัก super shotgun เปล่า
ไอ้เหี้ยเกือบเกือบเกือบตาย
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยเดี๋ยวเคลียร์ให้จะจะ cutscene แล้ว
วิ่งอยู่พี่โอ้โห frame frame rate มันตกอ่ะแม่งเหี้ยมากเลย
อ๋อละละละกูเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้อย่าใช้ระเบิดดิ มันเสี่ยง
มันไม่ตายมันไม่ตายใช้ระเบิดมันไม่ตาย
ไม่ใช่ดิใครใช้ระเบิดอ่ะ
ใช้ระเบิดมันไม่ตายอย่าอย่าใช้
แบงค์อย่าใช้ดิ
โอเคโอเค
แบงค์ใช้ปืนกลพอ ปืนกลธรรมดานี่แหละ
ตายตายตายไป cutscene แล้ว cutscene แล้วป่ะป่ะจบจบจบ
ไป
มันมีสาม cutscene นะอันนี้ cutscene แรก
รู้รู้รู้เคยเล่นอยู่
ไม่บอกบอกไอ้นั่นไอ้นายน่ะไอ้นายมันเคยเล่น
อ๋อ แค่ตรงโอ้โหอะไรวะเนี่ย
แฮกตัวแฮกตัวแฮกตัว
โอ้แต่ไอ้ไปแฮกห้องข้างบนนี่ยังเหนื่อยเลย
เฮ้ยไม่เหนื่อยเดี๋ยวผมแฮกเองไม่เอาผมแฮกเอง
เดี๋ยวผมแฮกให้เอาล่ะ เนี่ยมันจะแย่งกูทำไมวะ
เฮ้ยผมอยากแฮกไม่ใช่เลยหรอก ตอนแฮกมันเป็นอมตะไง
มึงไม่ให้หัวห้องแฮกสูงวะเพราะหัวห้องมันพื้นเลือดแค่ไอ้นี่ครึ่งหลอด
โอเค
แม่งแม่งหัวห้องมันคุ้มกันมึงบ้า
เอ้ยคุณเลือดเยอะอยู่แล้วคุณ number one
เลือดเยอะอะไรอ่ะโดนแป๊บเดียวก็ตายแล้วอ่าแม่งพวกนี้ยิงแรงตาย
โอเคเดี๋ยวผมคุ้มกันให้เดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบอกครูว่าผมให้คุณแฮกไปเลย
เออ ได้ได้ได้
โอเคครับผม
โอ้
ข้างบนตาย ระวังระวังระวัง
ใจเย็นใจเย็นอย่าไปยืนอย่างนี้อย่าไปยืนอย่างนี้อย่าไปยืนอย่างนี้อย่าไปอย่าไปแทงกับมัน
มันมีด้านขวามีด้านขวา
อย่าไปแทงกับมันอย่าไปแทงกับมัน
frame rate ตกตกบ่อยมากเลยว่ะพี่วอนคอมร้อนมากเลย
ไม่เป็นไรเปิดเคสเล่นเลย
นะเนี่ยผมแหลกแล้วน่ะ
เปิดเคสเล่นไปเลย
ขอยืนแป๊บนึงนะ
ระวังระวัง เอ้าไอ้เฮียนี้ตบไม่ตาย
ใช่มันตบไปตาย ต้องยิงหัว
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอยู่ไหนมาไหมมามาเดินมาเดินมา
ไหนวะ
เดินมาพี่แทงอยู่เดินมาเดินมา
มาอยู่พี่มาอยู่โอ้ย frame rate แม่งตก
เดินมาเร็วเข้ามาห้องเข้าห้องเข้าห้องแล้วกด
ผมทำอะไรไม่ได้เลยพี่วอน
คิว ไว้
ไม่คนนึงอะใครอะ
ได้พี่ได้ได้
ยังไม่เข้าห้องมาเข้ามาเออเข้ามาเข้ามาดิเออนั่นแหละ
รอรอถ่ายนี้แหละโอ้โหโอเคพี่เชื่อแล้วว่าเองแหละ
ทำไมพี่
เองเข้าใจเองวิ่ง sprint อ่ะ
ใส่กล่องก่อน
เองเข้าใจว่าเองวิ่ง sprint ไหม
ยังไงอะพี่วอส
วิ่งยังไงก็ไม่ไปอ่ะ
มาขึ้น
อ๋อ
มันวิ่งไม่ไปอ่ะ
แหลกมากพี่วอส
ไอ้คุ้มกันคุ้มกันคุ้มกัน
frame rate มันตกกับพี่
เฮียไหวไหมเนี่ย
แม่งไม่มีใครคุ้มกันผมเลยเฮ้ย
โอ้ข้างหลัง
แป๊บนึง
ตามมาตามมาตามมาไม่ต้องสนตามมาไม่ต้องยิงตามมาก่อนตามมาก่อน
ผมมาถึงแฮกผมถึงแฮกจุดแรกแล้ว
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงตามมาตามมาไม่ต้องยิงตามมาตามมาเลย
คุ้มกันคุ้มกัน คุ้มกันครับโอเค
ตามมาตามมาเขาเป็นอมตะอยู่แล้วเราเอาตัวเองให้รอดอะ
โอ๊ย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 
หาจุดดีๆ
โอ๊ยทำไม
ระวัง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 
หาจุด cover ดีๆ
โดน จะหาจุด cover แล้ว
หาจุด cover ดีๆกด Q ไปเลย
ด้านหลัง
แล้วอยู่ยาวไปเลย
เกือบตายแม่งเลย
หาจุด cover ไปเลยแล้วก็รอ รออย่างเดียวไม่ต้องยิง
ผม frame rate เหลือเหลือหนึ่งเหลือสองอะพี่เมื่อกี้
เออเห็นแล้วพี่เชื่อ
มัน lag แบบ lag จริงๆอะ
เฮ้ยแล้วมันทำไมใช้ minigun ไม่ได้
เนี่ย
ธรรมดาเรากด cover
มันมัน backup อยู่ครับเรา backup อยู่เรา backup อยู่เราใช้ไม่ได้
อ๋อ
เล่น Doomsday Doomsday น่าจะกินสเปคคอมมาก lag สัตว์เลย
บอทมันเยอะบอทมันเยอะ ใจเย็นไม่ต้องไปบวกไม่ต้องไปบวกรอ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 ไม่ต้องไปบวกรอรอ
ไอ้นั่นอะคาสิโน คาสิโนว่า lag
รอรอใกล้เสร็จแล้ว
คาสิโน
รอรอ
แฮกใกล้เสร็จแล้วแฮกใกล้เสร็จแล้วเรามันไอ้นี่ให้มันไอ้ที่มันเหมือนนาฬิกา
คาสิ
อ่ะฟังผมนะฟังผมนะเสร็จแล้ว
ทรายหมุนอยู่ครับ โอเคเสร็จ
วิ่งขวาตามผมมาตามผมมาตามผมมาตามมาเลยตามมาเลยเดี๋ยวเคลียร์ให้ตามมาวิ่งตามอย่าง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไอ้พี่ว่า
เดียว วิ่งอย่างเดียววิ่งขวาอย่างเดียว
วิ่งแล้วพี่วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
วิ่งตามอย่างเดียว
ผมโดนยิงผมโดนยิง
ทันไหมทันไหม
แป๊บนึงขอปั๊มขอปั๊มเลือดก่อนปั๊มเลือดก่อน
ทันไหมไม่ทันจะได้รอ รอรอรอเพื่อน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 
ทานพี่วอสทานทาน
cover เพื่อน
ผมแม่งอยู่จ่อๆเลย
cover เพื่อน cover เพื่อน cover เพื่อน
โอเคใส่เกาะปั๊มเลือดเรียบร้อย
ไปไปไป ไปไปไป
มาแล้วมาแล้ว
ตามตามมามาอยู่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 
นอนอยู่ตัวนึงอ่ะตายละตายละ
โอเค
มาแล้วพี่วอสตามแล้วโอ้ยเยี่ยแม่ง
ไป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 
มาแล้ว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 
ยิงโคตรแรงเลย
หาที่ cover รีบหาที่ cover รีบหาที่
เอ้ยพี่วอส
ไม่ทันแล้วพี่
cover
มันยิงผมมันยิงผม
รีบหาที่ cover รีบหาที่ cover หาที่กด Q ไว้
พี่วอสผมเป็นอีกแล้วผมเป็น
พี่เจ
ไม่ไม่ผม
อีกแล้วผมเป็นอีกแล้ว
เออเออเออ
ผมข้างบนเองโอเค
หาที่กด Q หาที่กด
เจพี่เจไม่ทันใช่ไหม
Q
คุ้มกันคุ้มกัน
ไปอยู่หลังกำแพงเลย
พี่เจไม่ทัน
ไม่ต้องไม่ต้อง take ไม่ต้อง take
พี่วอสพี่เห็นตัวผมป่ะพี่วอส
เห็นเห็นเห็น
เห็นตัวผมป่ะ
เห็น
มันมันเป็นไงอะพี่
เออเดี๋ยวพี่ถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวเองค่อยดู
โอเคพี่โอเค
กด Q ไป
แป๊บนึงนะเล่น Doomsday กันอยู่แป๊บนึง
ใครอะใครมา
ผีไหม
อ๋อพี่ก็นี่ไง
ได้เสียงได้เสียงพีอยู่แบบ
โล
ได้ยินครับได้ยินได้ยิน
เออ
อ่ะเดี๋ยวพี่พอเข้าคลิปให้ผมดูได้พี่
เออ
โอ้แม่งมาละได้ละปกติละ
เออ
ไม่ทันใช่ไหม
ครับ
เพราะนี่เล่นแอคเลยเนี่ย
ใจเย็นนะเสร็จยังเสร็จจะได้จะได้วิ่ง
ยังยังยัง ไอ้รอยไอ้สิ่งที่มันเหมือนนาฬิกาทรายหมุนอยู่เนี่ย
ไม่ไม่ต้องบวก ไม่ต้องบวกไม่ต้องบวกรอรอรอ ยิงบวกยิงแพ้มันไม่มีวันมันไม่มีวันหมดเองเข้าใจไหมมันไม่มีวันหมดเรา cover อย่างเดียวใช่มันไม่มีวันหมดรออย่างเดียว
รอ จนกว่าจะแฮกหมดอ่ะ แป๊บนึงนาฬิกาทรายหมุนอยู่
ไอ้สายมา
แต่ว่า บวกก็เสียกรอบไปฟรีๆอะดิ
ใช่ไงถึงได้บอกไงรอไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่
อืม
แล้วเลือดแล้วเลือดเรารีได้ไง
เดี๋ยวมันจะเสร็จแล้วค่อยไปจะเสร็จแล้วค่อยไปทีเดียว
ใกล้แล้วใกล้แล้วแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยยิงแม่นจังวะ
ใกล้แล้ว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 
แม่นแม่นแม่น hard ไง hard hard มันเป็น hard มันเป็น hard
ก็บอกแล้วไม่ไม่ต้องไปบวก รอรอไม่ต้องไปบวกรอไปเรื่อยๆรอไปเรื่อยๆไม่ต้องไป
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เหลืออีกอันหนึ่ง
เอางี้ ไอ้นายอยู่ตรงกลางนะเผื่อนายแหลกอีก
โอเคเสร็จ
โอเคนายอยู่ตรงกลางเดี๋ยวพี่นำไปก่อน
ได้แล้วพี่
ไอ้แบงค์แบงค์ตามมาแบงค์แบงค์วิ่งตามมา
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เฮ้ยผมโดนยิง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวิ่งตามมาวิ่งตามมาวิ่งตามมา
ตาย
แป๊บนึง
โอ้โห
ขอปั๊มเลือดก่อน
frame rate ผมร่วงอีกแล้วแน่เลยว่ะ
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
วิ่งมาอยู่พี่ ได้ที่ได้ได้ที่แอบแล้วพี่
เออได้แล้วได้แล้ว
กำลังไปไป
รอรอรอเขาแฮกรอเขาแฮก มายังมาได้ไหม
เนี่ยก็วิ่งวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่ง
วิ่งเลยวิ่งเลย
รอรอรอกัน
อืม
ไม่ต้องบวกไม่ต้องบวกรอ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 
กันเลยกันเลย
cover รอเลย cover แอบแอบเลย เองไปดังฝั่งนู้นอะ
frame rate ตกสักทีเฮ้ย frame rate ตกสักที เวลาวิ่งจะได้ไม่ตกฝั่งนู้นมาฝั่งนู้นมา
ไม่ต้องไม่ต้องยิงนะ cover เฉย tap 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 ให้มันลบแค่นั้นพอแล้วก็แอบเดี๋ยวฝั่งนี้พี่ยิงเอง
อืมได้ได้พี่
น่าจะอีกจุดหนึ่งมั้งอีกจุดนี้หรืออีกจุดหนึ่ง
อืมตายห่าแล้ว
ใช่อันนี้จุดที่สามแล้วผมมีแฮกทั้งหมดสี่จุด
คอมจะระเบิดไหมเนี่ยไอ้เหี้ยการ์ดจอกูเน่าแล้ว
ใจเย็นแล้วค่อยไปเปลี่ยน
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วเหลืออีกสองอันเนี่ย
อืมพี่พี่บอสแหมพูดเหมือนพูดเหมือนการ์ดจอถูก
โอ้ยก็ไม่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 แพงเท่าไหร่หรอกไม่แพงเกินความรวยของเองหรอก
โอเคเรียบร้อย
แหม
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
อ่าวิ่งวิ่งตามพี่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 
ตามมาพี่ตามมา
เยอะเลยครับฝั่งนู้นอะ
เออมาเถอะเดี๋ยวเคลียร์ให้กลัวอะไรวะ ระวังหลังเข้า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 ระวังหลังเข้า
เอาเข้าในห้อง
ดู map ดูใน map ดูใน map วิ่งแล้วดูใน map ด้วยตามมาตามมาตามมาเดี๋ยวเคลียร์ให้
ได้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  เพราะว่าอสดวบอสโคตรเป็นงาน
ไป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  ไม่ตายนะไม่ตายนะเดี๋ยวซ้ำก่อนมันจะเตะมันทำไมไม่ได้กูยิงไม่ได้ <laughs> ไป นั่นแหละ cover ไว้กด Q cover ไว้
แฮกกำลังแฮก cover cover
cover ไว้ไม่ต้องบวกไม่ต้องบวกทางซ้ายเลยเดี๋ยวทางขวาพี่เคลียร์เองเคลียร์ทางซ้ายก็สองคนเลย รอรอรอนั่นแหละ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะไม่ต้องไปบวกนั่งรอนี่แหละ รอแฮกเสร็จ รอมันมาใกล้
ปลาไล่มันไปพี่
รอมันมาใกล้ๆค่อยยิง
ไม่ยากไม่ยากนี่ไม่ยากซ้ำซ้ำกันเมื่อกี้
รอมันมาใกล้ๆค่อยยิงก็ได้ไม่ต้องรีบ
ไม่มีซ้ำกันเมื่อกี้ซ้ำกันที่สองพี่ ช้าหน่อยแต่ไม่แต่แต่ได้ไม่ต้องห่วง
ใจเย็นใจเย็น ไม่เป็นไรใจเย็น
ปลาควันอะมองไม่เห็นเลย
ไอ้มันปาควันไว้ยี่
<laughs> ผมปลาผมปลาเผื่อมันจะสำลักแก๊สน้ำตา
ปาทำไมพี่มองมันไม่เห็น
จริงมองไม่เห็น
เอาเผื่อมันจะวิ่งมาไม่ได้พี่
อ๋อ
มันช่วยปะไม่ช่วย
ไม่ไม่ช่วย
ทำไมมันตัวมันกันเหรอเฮ้ยพี่วัดโอ้โห
จะตายเหรอ
อืมมาแล้ว ไม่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  frame rate ร่วงอีกแล้ว
เออ
กลัวแม่งมันร่วงตอนวิ่งเนี่ยแหละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ cover
ร่วง
ใกล้
เองเอง
ตอนกดคิวก็
เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
อย่าเพิ่งแตกสิใจเย็น
มองเลย
หายเถอะ
อ๋อคนละอย่างคนละอย่างโทษทีโทษที
ควันควัน
เนี่ยสุดท้ายแล้วโอเคเรียบร้อย
ตามมาเองตามมาเลยนายนายเองวิ่งมาเลย
พี่พี่ดูตัวผมพี่บอสดูตัวผมพี่เห็น
เออพี่เห็นอยู่พี่เห็นอยู่
ค่ายหมดค่ายหมด
ผมให้
มันไม่เกิดเพิ่มแล้ว
เออพี่เห็นอยู่พี่เห็นอยู่ตามมาตามมา
โอ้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 ย
วิ่งขึ้นข้างบนนะวิ่งขึ้นบันไดข้างบนนะไม่ตายไม่ตาย
วิ่งวิ่งอยู่พี่โอ้ย
บนเนี่ยข้างบนเนี่ยบันไดเนี่ยบันไดเนี่ยขึ้นบันไดไปขึ้นบันไดไปบันไดซ้ายเนี่ย
ตายแล้วเหรอ
ขึ้นบันไดเนี่ยบันไดเนี่ยบันไดซ้ายเนี่ย
โอ้ยคอมผมโอ้ยเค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 เนี่ยนะพี่
ไม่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 ใช่ตรงนั้นออกมาออกมาออกมา บันไดนี้บันไดนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไหนพี่
นี่มานี่
ไประวังระวัง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเลยขึ้นไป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 
อ๋อ โอ้ยพี่โอ้ย
มันต้องฆ่าให้หมดก่อน
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวผมไล่เองเดี๋ยวผมไล่เองเดี๋ยวผมไล่เอง
ไปช่วยไปช่วยฆ่าก่อน
เดี๋ยวผมไล่เอง
ช่วยล่าช่วยล่า
โอ้ย
มาอยู่ข้างบนมาอยู่ข้างบนมาอยู่ข้างบน
ไอ้เหี้ย แม่งโคตรถ่วงเกาะหมดแล้วด้วยประเด็น
อยู่บนเหรอ
ครับ
ตัวสุดท้ายอ่ะ
ครับ ตายเลยไปรอบนสุดเลยเดี๋ยวผมไล่เคลียร์ให้พวกคุณก็รอกดป้อมปืนไปเลย เดี๋ยวผมไล่ตายตายตายไปรอป้อมปืนไป ไปกดป้อมปืนไป
โอเครอแล้ว
โอเคพี่เอ้ยวิ่งหาก่อนป้อมปืนนะ
ผมไปดีนะ
ใช่ไปกดป้อมปืนแล้วก็ไปไกลๆเลย เองเคยยิงเคยยิง Facility ไหมไอ้ cannon อะ
ออบิทอล นะพี่เคย
Orbital Cannon เคยยิงไหม
เคยพี่เคยเคยเคย
โอเคถ้างั้นก็น่าจะง่ายอยู่
เออ
ขนาดเลย
ผมไปตัวดีนะ
ถนัดเฉยเลยไอ้สัส
พี่
เฮ้ย
กูอยากชอบ
บอสอันนี้ได้ไหมพี่
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนโอเค
ไปมันจะมีคนละอันอยู่อะสี่จุดอะ
อ๋ออ๋ออ๋อพี่บอสผมต้องไปไหม
ไปก็ได้
ผมไปตัวดีผมไปตัวดี
ไปคนละจุดอะ
ผมไปตัวดี
โอเค ผมไป A นะ
อ๋อ โอเคผมผมมาอันนี้แล้วกันเนี่ยน่ะ
ผมไม่ดีแล้วผมไม่ดีนะเดี๋ยวอีกสองคน
อ่าผม
โอ้โห
อะไปไปบีกับซี
ถ้า Orbital Cannon นะอย่างชินเลยแม่งไล่ยิงคนอื่นเขาห้าแสนเจ็ดแสนห้าก็จ่ายหมดอ่ะ
อย่าเดี๋ยว
โอ้โหโคตรมัน
อัน อันนี้มันห้าแสนไง
ยิงตรงไหนอะ
โอ้โห
คลิกซ้ายแช่ครับผม
เลื่อนหาตามจุดครับคลิกซ้ายแค่แล้วก็เลื่อนหาเอาครับ
แต่ใช้ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ในการเลือก
อืมง่ายกว่า
อ่า เดี๋ยวผม ซี บี ต่อแล้วกัน สองคนนั้นน่าจะไม่ทัน
เนี่ยเดี๋ยวผมไปไปซีให้ก็ได้ กำลังลากอยู่แต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ
แล้ว
ไป B ที่ B ใกล้อ่ะ
แล้วใครไปบีอะ ผมไปบีก็ได้
ผมไป B ผมไป B ก็ได้นะ B
โอ
อ่
ใกล้
เคครับผม
าใครถึงก่อนก็ยิงแล้วกัน
โอเค
แล้วสองอันนั้นไปไหนแล้วอะ
ทำลายไปแล้วไง A กับ D อะทำลายไปแล้วโอเคเหลือ C เหลือ C C มันอยู่ล่างสุดเลย
โอเค เดี๋ยวซีละ
ก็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 ทันไหมนั่นอ่ะ
ใครทันใครใครถึงก่อนยิงได้เลย
คุณผมว่าคุณน่ะขืนก่อนแน่ๆใช่
ใช่เปล่า ลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้นเฉยวะแค่นี้ก็ต้องลุ้นเลยวะไอ้
แม่งเท่ว่ะยิงแบบไม่จำกัด Orbital Cannon มันทำบั๊กได้เนี่ยยิงไม่จำกัดที่แปลงเป็นแมว
ไม่ใช่ ไม่ใช่บั๊กมันเป็น cheat engine
ไม่ไม่พี่วัด
โอเคเรียบร้อย
ปะปะไปข้างล่าง
อ้าวเฮียไม่ได้ทำเฮียอะไรเลย
เวลาไปข้างล่างไปข้างล่างจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะ cutscene แล้ว
โอเคพี่
ลงเป็นเนาะไปห้องกลางอ่ะ ไปห้องกลางอ่ะ
ไม่เป็น
ห้องตรงสีม่วงไงวะแสงสีม่วงอะ
ไปห้องกลางไปห้องกลาง
พี่บอสไหนวะตามพี่บอสอย่างเดียว
ไปห้องกลาง พี่อยู่ล่างสุดแล้วเดี๋ยวพี่บวกล้อ
ลงบันไดรอก็ได้พี่ผมต้องลงบันไดไหมเนี่ย
อย่าโดดนะอย่าโดดตรงกลางนะไอ้เหี้ยตายนะไอ้เหี้ย มายัง
ไม่โดดดีกว่า
มา
อยู่ไหน
ไม่ใช่
เอาผิดทางเหี้ย
ต้องไปรับไหมเนี่ย โดดตรงนี้ได้นะ ไม่ตายตรงเนี้ยตรงที่พี่อยู่อ่ะนี่แหละ
ผมเห็นบันไดแล้วพี่
เออโอเค
อ้าวตกลงพี่อยู่ข้างบนหรือล่างเนี่ย
ข้างล่างข้างล่างสุดล่างสุดล่างสุด
ล่าง ล่างสุดเลย
อ่าอ๋อ โอเคโอเคเอาเฮีย
เฮียกูได้ยินเทเลนไหมเนี่ย
<laughs> เห็นไหม ต้องขึ้นไปรับไหมเนี่ย
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ ไม่ต้องแล้วพี่ไม่ต้องแล้ว วิ่งลงบันไดอยู่
เย้ เห็นแสงสีม่วงเปล่า
เห็นผมเห็นละผมอยู่ล่างสุดแล้ว
ตรงแสงสีม่วงอ่ะ
โอเค
มันจะมีเขียวแดงเหลืองม่วงอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอีกคนนึงอ่ะอีกคนนึงอ่ะ โดดลงมาโดดลงมาตรงนี้โดดได้ตรงนี้โดดได้กลับหลังมากลับหลังมากลับหลังมา
เดี๋ยวรถหายไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ครึ่งหลอดไอ้เหี้ย <laughs> ไป มาวิ่งตามมาบวกเองไอ้เหี้ยมึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามา มึงเข้าเอ้ยใครยิงปืนจิ้วๆเดี๋ยวกูก็ร้อยหรอกไอ้สัส
ใช่ผม
เข้ามามึงเข้ามา
ไม่โดนโอ้ยพี่บอสอื้อหือพี่บอสมันกลับมาอีกแล้วมันกลับมาอีกแล้วพี่
มึงเข้ามา เออ
จะจบแล้วจะจบแล้ว
จะ cutscene แล้ว
วิ่งอยู่วิ่งอย่างเดียวเลยวิ่งอย่างเดียวเลย
<laughs> เออพี่ดูอยู่โคตรฮาเลยเหี้ย
พี่บอส
เออพี่ดูอยู่
อย่าอย่าล้ออย่าล้อผม
<laughs>
อย่าล้อผมพี่
เหมือนเหมือน
ตรงนั้นนะแบงค์เออนั่นแหละสวย
เหมือนวิ่งติดตมอ่ะไอ้สัสเหมือนวิ่งติดตมอ่ะ
ลองลองแบงค์แต่พวกนี้ตกไม่ตายด้วย
แล้ววิ่งไปเลย วิ่งวิ่งไปเลย จะ cutscene แล้ว ฮาไว้
อีพี่บอส เหี้ยโคตรเลว
<laughs> เออมันฮาจริง เดี๋ยวค่อยดู
ได้พี่
เอาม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 า
วิ่งอย่างเดียวเลย มันไม่มันไม่มีอะไรแล้ว
ได้พี่ได้
มีมีมีพวกพวกนี้แหละพวกสปิดสปอยเนี่ย
เนี่ยจะ cutscene แล้วจะ cutscene แล้ว
เอาปืนคาโยยิง
ลูกซองเลยเหรอ
จะเหลือเหรอโอ้ระยะแค่นี้เอาปืน snipe ไหมล่ะ
เอามานี่มานี่จุดเหลือง
เลยเลย
อ่า
โอเคครับตีแล้ว
อ๋อครับจริง
เนี่ยผมอยากรู้ว่าทำไมจุดนี้เราไม่ยิงเลยเราปล่อยมันไปทำไมปืนก็ถืออยู่
ได้ดิ
ไอไอเอเจนต์สิบสี่เนี่ยนะ
ไม่
ไม่ใช่
ไอ้นี่เอวอน
เอวอนอันนี้เอวอนที่มันหลอกเราให้เราไปทำงานกับมัน
อ๋อ
เองไม่รู้เนื้อเรื่องเนี่ยก็
โอ้โห
ก็เองไม่เล่นตั้งแต่ไฮแรก
ไอ้สัส
กดแค่ W กับแปดแค่นั้นพอ
ไม่ไม่ใช่ไฮแรกแอคแอคแรกดิ
ใช่ไม่เล่นตั้งแต่แอคแรกเองก็ไม่รู้เรื่อง
ไอพี่ พี่บอสเราเคยขับเจนแท็กแล้วใช่ไหมแล้วเราก็รู้ว่ามันเฮีย
เอ้ย ไม่อันนั้นมันแข่งขับแข่งอันนี้ขับไปด้วยกันเองกดแค่ W กับแปดแค่นั้นพอ
เหมือนทอ
ตามพี่เหรอ
แค่นั้นแหละ ไม่กดแค่ W กับแปดตัวอื่นไม่ต้องกดกดแค่ W กับแปดเดี๋ยวมันก็ไปถึงเอง กดแค่
แล้วเดี๋ยวพอนี่พอเวลายิงก็กด spacebar
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็ล็อกเองละยิงไปเถอะ
เท่ว่ะแต่ไม่น่าซื้อมาใช้อะเพราะไม่ขับยาก
พี่เคยซื้อมาแล้วเว้ย
เป็นไงพี่
ของที่โอพี
ไม่เคยใช้เลย
มันคือของที่ โอ พี ในสมัยภาคเก่า
<laughs> ไม่เคยใช้เลย
แต่พอภาคนี้ก็เท่านั้นแหละ
จริงๆไม่เคยใช้เลย
อีมาทูอะไรมาทูแม่งกินหมดทุกที่จริงทุกอย่างจริง
เออใช่ เฮ้ยไอ้เหี้ย กูจะโดนฮอกเกือบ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 
ใครจะยิงก็ยิงไปเลยนะเอวอนอ่ะผมไปละ
ไอ้วอลอยู่ไหนวะ
กลางๆไงตรงเฮลิคอปเตอร์เยอะสวัสดีครับ
แม่งจอดยาก
รีบไปไหนมาช่วยก่อนดิ
เอาก็ยิงไปสิผมจะไปจุด checkpoint แล้วผมเสร็จภารกิจแล้ว
ไม่ อีกอีกสองคนอะ
โอเคผมไปผมยิงให้ก็ได้มา
ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่
มาช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อยเพราะว่าผมหาหาไม่เจอ
อ่ะ ยิงให้ก็ได้วะ
จะอยู่ข้างล่างข้างบนวะ
ผมยิงฮออยู่ผมยิงฮออยู่ผมยิงฮออยู่
อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนเหรอ
ใช่ใช่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ใช่
หาไม่เจอวะหาไม่เจอจริง
ยิงยิงยิงฮออยู่ยิงฮออยู่ฮอบึ้มแล้วนะ
เฮ้ยหาไม่เจอจริงนะ
เออเสร็จ
โอเค
ฮอบึ้มแล้ว
แล้วไอ้เหี้ยไปไปจอดไปจอดอยู่บน
มันอยู่ไหนวะ
บนหอหอผมไปจอดแล้วนะ
อ๋อ
อย่าลืมกด G จอดด้วยเนอะกด G มันจะ วาง
กด F
ไอ้นี่
ขาตั้งลง
ใช่ไหม
ขาตั้งลง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกด F มึงรีบไปไหนวะไอ้สัส
คายโยแม่งเป็นอย่างเดียวที่เล่นแล้วไม่แหลกอะรู้
เฮ้ยผมแหลกนะ ปกติพี่หกสิบเจ็ดสิบเฟรม
ผมไม่แหลกอะพี่
พี่เล่นอ่ะพี่เหลือสามสิบเฟรมตลอดเลยคาโย
ใช่เหรอพี่
ไอโยมันเป็นบางช่วงอะ
ใช่
สำหรับผมนะ
แต่ว่าถ้าเป็นไฮหนึ่งถึงไฮห้าไม่มีแหลกแต่ถ้าเป็นแอคอะแหลกแค่แอคสาม
แหลกเหรอ
ใช่ ผมเจ็ดศูนย์ผมหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti แรมแปดไง
อ๋อ
อย่าลืมกด G ด้วยแล้วก็ค่อยๆลง J
แนวเซจี
แลนแล้วแลนแล้วกำลังแลน
ผมเสร็จแล้วนะ ไปไหนไม่ได้แล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แล้วแล้วแล้วมันจะขยับไม่ได้คุณต้องลงมา
เออเลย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 
เอาแล้วไปเสเลยไปเสเนี่ยอยู่พี่ <laughs> คุณเก่งไม่ใช่คุณเก่งคุณแบงค์
แบงค์
<laughs> รู้
ใจเย็นๆกำลังไป
นี่นี่นี่
โอ้
นี่
W เออ S
นี่ กด
เดินหน้าหน่อย W หน่อย W หน่อย
กด G ก่อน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 ยังไม่เอาขาตั้งลงเลยกด G เออนั่นแหละลงเลยลงลงปุ๊บไปเลยลงตึ้มไปเลยเออนั่นแหละจบ
ต้องขาตั้งลงก็ได้มันตัด cutscene ได้เหมือนกัน
แล้วใครอะ get in ใครยังไม่ส่งใครยังไม่ลงวะเนี่ย get in เนี่ยไอสัตว์ไม่เอาขาตั้งวะ
เออผมเนี่ย แต่ปัญหาคือว่าทำไมไม่นี่วะ
ไอ้เหี้ยแล้วขาตั้งไม่เอาลงไงเมื่อกี้ได้แล้วได้แล้ว
ไม่ผมผมลงแล้ว
อ่ะมินิกัน
มินิลิงได้ไหม
ในเกมนี้มันเรียกว่า minigun ไง
แตก
เจอแล้วเกตายหนึ่งตาย
โอเคตั้งแต่ฉากนี้เป็นต้นไปเนาะเสียงมันก็หายซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรเหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวผมจะพากย์สดแล้ว มาดูกันว่าผมจะได้ Elite Challenge หรือเปล่านะครับผม Act สาม Final เนาะโอเคก็พาไปแล้วเล่นกันสี่คนนะครับผมตอนแรกว่าจะเล่นไฮห้าล้านนะแต่ว่าทีมมันไม่ครบอ่ะมันไม่มีใครที่จะแบบ อยากเล่นกับพวกผมอ่ะไม่หมายหมายถึงว่า Act สาม Final ที่เล่นตั้งแต่ Act หนึ่งถึง Act สามโดยไม่ตายนะครับผมอันนี้ผมก็ได้มา แปดแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับผมไม่เกินสามสิบนาทีก็ผ่านนะครับผมยี่สิบแปดนาทีสิบห้าวิไม่มีใครตายนะครับผมโอเคแล้วก็ hack ไม่ fail นะครับผม โอเคแล้วก็อันสุดท้ายครับหนึ่งร้อยห้าสิบ headshot นะครับผมผมได้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าสรุปก็คือได้มาอีก ห้าหมื่น นะครับผมถามว่ามันคุ้มไหมมันก็มันความสุขทางใจอะสรุปก็ Elite Challenge นี่ก็ง่ายๆนะครับผมใครอยากเล่นกับผมก็เข้าดิสมาได้นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดิสไว้ให้นะครับผมดิสข้างล่างนะครับผมด้านล่าง description นี้นะครับผมโอเค มาเดี๋ยวผมต้องฉลองแล้วแหละเดี๋ยวผมจะต้องอันเนี้ยคือตอนท้ายๆเนี่ยผมตั้งใจว่าจะเอาออกจาก ซี โอ แล้วก็ sticky bomb ลงพื้น แต่ว่าพอผมออกเสร็จปั๊บน้องนายเขามาตบผมก่อนมันก็เลย fail ไปนะครับผมนี่แหละ ก็แค่เกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อมาเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมช่วงนี้ผมสอบอาจจะไม่ค่อยได้มาเล่น อัดคลิปลงสักเท่าไหร่นะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม